ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรือนกระจกใหม่ล่าสุดของผมนะครับ บอกเลยว่าสร้างมาเพื่อหน้าหนาวนี้ เพราะเขาบอกว่าหนาวนานมากๆ หนาวนานแบบนี้ต้องทำอะไรครับ เราต้องบาร์บีคิวกันครับ กับนี่เลยครับ เตาปิ้งย่างพร้อมหม้อต้ม ทู in วัน ของ DENPA สุดยอดย้ายไปไหนก็ได้ ไปตรงสวนข้างนอกก็ได้ อยู่ในห้องนี้ก็ได้เหมือนกัน ข้อดีคือยังไงฮะ ทู in วัน ครับ ได้ทั้งของต้มด้วย แล้วก็ปิ้งย่างไปในเวลาเดียวกันเลย และขอบอกว่าร้อนเร็วมากๆ เราเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ต้องขอบอกว่าควรจะต้องมีไว้นะฮะ อันนี้เป็นของที่ขายดีที่สุดของ DENPA เลย ต้องรีบสั่งกันเลยทีเดียวนะฮะ เตรียมไว้แล้วนะฮะ ตรงนี้มีเบคอนนะ เดี๋ยวมาฟู่ๆกันเลย โอ้โห เป็นไง ได้ยินเสียงไหม เริ่มทันทีเลย เริ่มทันทีเลย คือผมเนี่ยนะ ผมเนี่ยชอบยืนอย่างนี้ แล้วก็ทำไปทำไปปุ๊บ เดี๋ยวก็คีบคีบมาคีบมาเสร็จเรียบร้อย ลงน้ำจิ้มไปเลยนะ อ่า แล้วก็คุณเห็นไหมฮะ ความสะอาด เวลาไขมันของหมูเนี่ยมันมาปุ๊บเขาจะมีรูไว้ระบายไขมันตรงนี้ด้วย เขาคิดไว้หมดแล้ว ของแบบนี้ขาดไม่ได้จริงๆ มาแล้วฮะ พลิกอีกทีนึงให้มันสุก เพราะว่าถ้าหมูเนี่ยนะฮะ เราเราต้องให้สุกชัวร์ๆ แล้วเป็นไงบอกแล้วว่าร้อนเร็วร้อนเร็ว นี่ดูเบคอน โอ้โห มาแล้ว เอาให้แบบเกรียมๆหน่อยนะ แล้วดูหม้อนี้ฮะ ภรรยาผมชอบทานสุกี้ เพราะฉะนั้นเตรียมไว้แล้ว ดูสิ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ